แม็กมาแล้ว MagNum มาเวล
เชิญกูด
เย็ดเค
MagNum มาเวิล
เชิญกูดิไอ้สัตว์
แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับจดนี้นะครับ
เฮ้ยมึงก็เชิญกูดิ
MagNum มาแล้ว MagNum มาแล้ว MagNum เอิมก็ชวนดิไอ้สัตว์เร็ว
เชิญกูดิ เออเฮียเป็น
เออ MagNum ไม่มีลายเสเหรอ
ไม่ชวนมึงจะพูดมากเลย
ไม่มีว่ะไอเสอะ
เออ
มึงจะเป็นคนสร้างห้องทำไมฮะสัตว์ให้ปื้มสร้างห้อง
กำ นั้นแป๊บนึงแป๊บนึงฟังเราฟังเรา
มึงมึนปะเนี่ย
ฟังเราฟังโอเคเสเดี๋ยวนะ เส
สวัสดีค่ะ
รับคำเชิญ MagNum รับคำเชิญเสรับคำเชิญ เสอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
ยอมรับคำชวน
ยังไม่เชิญกูเลยกูจะรับยังไง
กูล่ะ
เส อยู่ไหนวะหลายเสอยู่ไหนวะ
กูยังไม่ได้รับคำเชิญมาเลยเนี่ย เร็ว
กูหาเสไม่เจออะ
ตอนนี้นะครับเรากำลังเล่นเกมเศรษฐีอยู่นะครับเกมเศรษฐีนะครับ
จุด I am
เกมเศรษฐีนรก
ให้มาด้วยการเชิญก็จบแล้วเนี่ย
ตอนนี้นะครับ
นั้นมาตรแกนเข้ามา
อยากหาอะไรมาค้ำจุนมากอ่ะกูจะได้
มาตรแกนเข้ามา
กำลังรอคำ
มาตรแกนเข้ามา
นั่งกด
เชิญอยู่เนี่ย
ชวนแล้ว
รอคำ
เนี่ยกูจะได้
ชวนแล้ว
เชิญอยู่เนี่ย
นั่งกดแบบเนี้ย
รอ
เข้ามาแล้วเสร็จแล้วก็เพิ่ม MagNum
แป๊บนึงนะเดี๋ยวใส่ลูกบาศก์ก่อน
เป็นเพื่อน
ใส่ลูกบาศก์ก่อน
เร็วๆเฮอะ
ลูกบาศก์7 8แป๊บนะแป๊บนะ
เร็วๆเร็วๆเร็วๆเสร็จแล้วก็เพิ่ม
แป๊บ
MagNum เป็นเพื่อน
เพิ่มแล้วเพิ่มแล้วเพิ่มแล้วตอนแรก
เพิ่มยัง เสร็จแล้วก็ออกเลยออก MagNum สร้างห้องเอ้ยมาตรแกนสร้างห้อง
ฮะ มาตรแกนหัวค่ำเร็วเด้
แป๊บนึงขอสุ่มการ์ดก่อน กูสุ่มการ์ดแป๊บ
กู live stream อยู่
เร็วๆสิ
เออเร็วๆไม่เป็นเหรอฮะ
เน็ตกูจำกัดแค่2 ชั่วโมงโอ้
ก็ได้ก็ได้ เอา first class นะ
เออ
First class เลยจัดเต็ม
จะเต็มเลยสัตว์
เออ
เอาเดี่ยวหรือทีมเอาเดี่ยวหรือทีม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทีมมาเลยอยู่ทีมใคร จัดไป
เดี่ยวนะจัดไป
อ้าวไอสัตว์ โอเคเร็ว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 
เดี่ยวยิงมัน
ทีม เอาทีมเอาทีม
ยังไม่มีใครกด
เดี่ยวยิง
ทีมทีมทีม
ชวนกูมาเลยอ่ะ
เดี่ยวยิ่งเดี่ยวยิ่ง
ชวน
เดี๋ยวมันไม่คุ้มเว้ยมันเล่นไปมันก็ได้ไม่เยอะเท่าทีม
มัน
มาเลยมาเลย
ยังจับคู่แบบกลุ่มแล้วกัน
รีบชวนกูมาเถอะ
เร็วดิ กูรอมึงอยู่คนเดียว
กูจะบ้าตายอยู่แล้วเนี่ยไอ้สัตว์กูกินข้าวอยู่แล้วแม่งเผ็ด
ทำไมกูชวนไม่ได้
กดชวนมาดิ
กูรีแป๊บปื้มปื้มรีห้องแป๊บทีมก็ได้ทีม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 
เอา ทีมอาทีมทีม
จัดไปน้องทีมหนึ่งสอง เพื่อนใน
เอา
ไม่เอา
เกม
เชี่ยกดปฏิเสธ
มาแล้วกันอยู่กับเปิ้มจะอยู่กับเปิ้ม
ส่งมาใหม่ส่งมาใหม่ เรากดปฏิเสธไปเมื่อกี้ส่งมาใหม่
อ้าวทำไมแม็กกด add เพื่อนแล้วนะทำไม MagNum มัน
จะเล่นกับเปิ้มจะอยู่ฝั่งเปิ้ม
จัดไป อยู่แดงเอ้ยอยู่น้ำเงินเลย
เดี๋ยวนะ ทำไม MagNum
หืม
add เพื่อนแล้วนะ ทำไมหายอ่ะ
เอาเหอะเร็ว MagNum มา MagNum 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 MagNum
กูรอเนี่ยกูรอคำชวนเนี่ย เหี้ย
แม็กนุ่มแม็กนุ่ม
กูชวนไม่ได้อ่ะ
โอปะตึงตึง
ชวนแม็กไม่ได้คนเดียวเลย
สวัสดีค่
เออคิดว่าให้ MagNum สร้างกลุ่มเถอะ
ตึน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  อะไรวะนั้นเราเองเคลียร์เองไหม
เอามาเคลียร์เองกัน MagNum นี่มีปัญหามี MagNum นี่ยิ่งมีปัญหาใหญ่เลย
แม่ไม่มีใครกดชวนกูอ่ะ
เออเส ชวนเสแล้ว MagNum แกนโอเคครบ
อ่ะเนี่ยยอมรับคำชวน
เหลือแกนเชิญครับแกน โอ้โหเสียเพชรอีก10 เมตรอะไรวะ
น่าเน็ตไม่เสถียรเลย
เพชรกู
เยี่ยม
เพชรกู
เดี๋ยว
เพช
โอเค
รกู
เย็ดแค่ได้อยู่กับไอ้บาเตอร์โอเค
ไอ้กูนี่ร้อยกูว่าไปแลกเงินหมดอะ
โอเคนะครับนี่ครับเราจะใช้ stream ประมาณแบบนี้นะอ่ะสมมติว่าตับยังไม่ถึงตาผมผมก็จะทำแบบนี้นะครับเนี่ย
กูเสียวกูเสียว
สมมติยังไม่ถึงตาผมผมก็ยังทำแบบนี้นะ
เสียวได้ double 8อะไอ้สัตว์
เตรียมพร้อมไหมเนี่ย
เสียวได้ double กดดิกดมา
ไอเส
มา
เลยสัตว์
ไอมาสเตอร์หัวข้าม
เริ่มเกมเอา
มา
เริ่มเกม
เริ่มเกมแล้วนะครับโอเคนะครับ
เริ่มเกมแล้ว
แย่
เราจะมากดจับฉลากนะครับ
ครับโอ้โห
กูแย่งไอ้สัตว์กูแย่งการแรก
แต่พลังเอ้ยโอ้โหคนสุดท้ายตลอดเย็ดเ
ชึง ปึ้ง
อ่ะกู
ค
โถ
เดี๋ยวทางผมนะครับผมจะทำตั้งกล้องไว้แบบนี้อ่ะ
คนที่สอง ปิดไมค์แล้วเดี๋ยวมา
double สี่ double สี่เอ้ย double แปด
บุกเลย ซีโซ เย็ด
บังคับขายไม่มีมาถึงไม่มีขายไอ้สัตว์
ไป
ยี
แป๊บหนึ่งนะ
มาถึงก็โดน
ชัดเจน
หามุมไม่เจอนะครับณจุดนี้
แดก เออหามุมไม่เจอ ลงกรุงเทพเลย
ไม่รู้ว่าจะ
โอ้ย
กรุงเทพ
ตั้งกล้องยังไงอ่ะให้กล้องมันเห็นกับโทรศัพท์อ่ะ
ซัดเลยครับ ซัดเลยครับซัดเลย
จริงอ้าวเชี่ย
โอ้โห
12
12มาถึงลงดวงแล้วผม
เออ
ไปเที่ยวรอบโลก
อ้าวเชี่ยไม่มี ไอ้สัตว์กวนตีนว่ะเกม
เออเมืองนี้แหละดี
ปาก ปาก
เบาเสียงแล้วสัตว์ ข้างในตาฉันแล้ววะ
แป๊บหนึ่ง
หกหก
หามุมไม่เจอว่ะกู
เออ
แม่งหามุมไม่เจอไอ้เหี้ย
double แปด double แปด
double 8 double 8ตกเลยตัด
หก double เหมือนกันนะ
แล้วมึงก็ซื้อกูไปกูรู้ไอ้เหี้ยนิสัยเลวอ่ะเร็วๆแบบมันนะครับมันต้องกดซื้ออยู่แล้วไอ้เหี้ยไม่ทำตามแผนกู
อ้าว
มันไม่คุ้มเว้ย1M อะ
เนาะไม่คุ้ม แปดอดันไง
ครับ
เหยียดแค่เสียภาษีนะครับไอ้บาร์เตอร์หัวค่ำนะครับคนแรกนะครับที่เสียภาษีนะครับ
โน โคตรยินดี
ตอนนี้นะครับผมใช้โทรศัพท์ ASUS นะครับไม่สามารถหาแอปที่มัน live stream ขึ้นคอมได้แล้วก็ต้องทำแบบนี้ไปนะครับ เนี่ย ฮัลโหล
ซื้อเมืองเปิดเปิงนั่นโดนขั้นแล้วไง
ตอนนี้เมื่อยมือมากอะอยากหาแบบอะไรอะแท่นวางอะแท่นวางมีปะวะแถวนี้ แท่นวางไม่มี กดท้อครับ
ตัวกรุงเทพยากนะ เจ็ด นั่นแหละไปกั้นไว้เลย
เป็นการ live stream ที่กวนตีนมากครับตอนนี้ <laughs> มันไม่มีที่ตั้งอ่ะโอ้
ห้าน่าน
ดีมากนะครับได้ไปกลับไปจุดเริ่มต้นนะครับณจุดนี้นะครับ
โอ้โหโคตรดีครับ ได้เงินเดือนนะ
ใครได้กลับบ้านไปวะใครได้กลับบ้านไปวะ มัน
สี่น่านเจอ center
ผมอยากหา ที่ตั้งมากอ่ะขี้เกียจถือ
มา สาธุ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 เอา
แพ้มึงแพ้
<laughs> no 10น่านไปซื้อเลย โอ้โหแพ้แน่เลย
โอ้ยกดผิดไอ้เหี้ย
โอเคมาต่อ
อยากหาอะไรที่มัน live stream บนโทรศัพท์ได้ครับบน Android นะบน Android นะ
ยึดเมืองยึดเมืองมายึดเมืองน่าน
นั่นแหละครับการบริจาคครั้งยิ่งใหญ่
ยึดเมือง ให้กูให้กู
ยึดเมืองยึดเมือง
ให้กูให้กู
ไอสัตว์กูตั้งอัตโนมัติกูทำคอมกูแป๊บ
เอาสิงคโปร์สิงคโปร์
ไม่กูจะเอาอันนี้ให้มึง เอา
เอาของกากาเอาของกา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 กหน่อย
ให้ดับ โดนความเหี้ยเขาครอบงำนะครับ
ห้า ตกเลย เหี้ย
มึงสร้างให้เว้ย
ดีสร้างแลนด์มาร์ค
ณจุดนี้มีแลนด์มาร์คจุดแรกแล้วนะครับ
ห้าโอ้โหณจุดนี้นะเราป้องกันเมืองได้แล้วนะฮะ
ซื้อสามก็โง่
กูตัวสีอะไรวะสีแดง
ผมไม่โง่ครับผมรู้ครับ
นี่
เฮียปื้มจะชนะแล้วเว้ย
เย่ ชิวๆเว้ย
โอ้โห
ชิว
สงสารคนที่ได้เกรด B บ้างหน่อยก็คงดีนะฮะ
ไหนใครได้เกรดบีวะอะไร
เออปื้ม
เยสเสแม่งเวล9อย่างโหดอะ อะไรวะ
กูเลเวล10อะถือว่าหล่อมเล่านำถึกมากนะ
หล่อล่ำดับถึกนะครับโอเคครับหาวิธีการ live stream ที่กวนตีนที่สุดใน3โลกแล้วนะครับ
<laughs>
ที่ไหนอะ
ไม่ใช้วิธีการหันกล้องลงมาให้ถึง
double หก
แบบนี้นะ
จิ๊บจิ๊บเว้ย
เออ
มาดิมาลงเมืองกูกันหน่อยสิฟ้า
เน็ตแหลกมาก ซื้อไหมซื้อไหม
ไทเปอะ
ซื้อเลยซื้อเลยตังค์จะได้หมดซื้อเลย
นั่นไงเปิดลูกเต๋าชัดเจน
นานได้ตังค์อีกแล
เทคเทคไปเทค้ไปเทคไปเทคไปควาย
ว
ลดค่าผ่านทางแป๊บ
อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยใครส่งเฟซวะ
ภาพจะไม่ชัดนะก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ
เออ
น่าน victory เป็น
เพราะตอนนี้ใช้กล้อง
เยี่ยม
หนึ่งจุดแล้วนะ
ถ่ายนะครับ
ผิดสูตรแล้วแหละนะแม็ก
ปื้มเร็ว
ชึมซื้อเลยครับ ตึ๊ด
น่าน
ไอ้ยาชีชะ
ระวังนะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
นะครับ
เราแค่ double victory นี่กูเสีย
ตึงตึ๊ดตึ๊ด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 ตึงสบายใจมาเลยกับพวกเองเลย
ฝากความหวังกับการเดินของกู
ไม่อยากฝากไว้เฮีย
ช่า <laughs> เก้า
เกือบแล้วสัตว์
เก้าอีกแล้ว
เฮ้ยปื้มเราไอ้นี่เลยเปล่าเก็บเกาะเก็บเกาะ
เอามาสิมาสิ
เสียบไปเลย
ตอนนี้ live stream บน ระบบอะไรอะ
ไอ้ควายเอ้ย
อ้าวนั่น
ไอ้
620
6M 6M
Fuck you ชูนิ้วกลางใส่กล้อง
M อ่ะ
ไอ้เหี้ยเออแต่ของ
เฮ้ยโดนโกงราคาไอ้สัส
กูแค่โดนโกงราคาอะไรมาก
เจ้านี่
แต่ทำเป็นดีใจไปไอ้สัตว์
ไปลงทุน
เอ้ยทำไปดีใจไป
ลงทุนที่ไหนดี ไปลงทุนไหน
สิงคโปร์สิงคโปร์ไอ้ยาเอาอันนี้ดีกว่า โซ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 ไอ้เดสัตว์
โอ้โซบานท่านอะไม่สนใจอะหมั่นไส้สร้างแลนด์นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ซากแลนด์มาร์กแล้วนะคะตาเจอโจทย์เลยนะฮะ
6
เย
เกือบไปแล้วไงนั่นครับเบอร์วิ
้
double victory อีกแล้ว ชิบหายแล้ว
ตึ๊ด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 ตึงตึ๊ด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 
MagNum เป็นแผน MagNum เปลี่ยนแผน
เปลี่ยนแผนอะไร
ตึ๊ดตึ๊ดอ้าวมีดวงมีดวงโช
เปลี่ยนแผนแล้วมันจะ victory แล้วเนี่ย
ว่าจะ victory แล้ว
ปล่อยมันไป อย่างที่เป
เตะเตะวอลครั
โตเกียว
็
บ
ไอ้นี่
น
วอลครับวอลครับแลนด์มาร์คเลย
เอาวันนี้เอาวันนี้เอาวันนี้
ไม่ทันแล้ว
โอ้มึงจะเอาแลนด์มาร์คเข้าไหมวะ
เท่าไหร่วะ 12M 12M 12M
ชัดเจน
เรามาดูความชัดเจนนะครับ
9นาน
ตึ๊ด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 
ไอ้เหี้ย 800K
เย็ดแม่ได้เที่ยวรอบโลก
ตึ๊ดตึ๊ดตึงเอ้า network ไม่เสถียรไอ้ส้นตีน
ยังไงยังไง
8นั่นไง
เพิ่ม กูลงลอนดอนชนะละ
ฮะ อ้าวไอ้เคียกู network ไม่เสถียร
เอายังไงวะ
เร็วๆแซ่ ทำไมหาที่ตั้งแม่งโคตรยากเลย
คือว่าเล่นในคอมยังโอเคเลย
ไม่เล่นในคอมมันยังอัดได้แต่อันนี้มันใช้โทรศัพท์เล่นนะมึงคิดสภาพ ประมาณนี้ อย่าตกนะ
ตึ๊ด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 
เจ๋ง
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด กูยังต่อเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้เลยมา
แม่งกล้องแม่งไม่ยอมโฟกัสให้กูไอ้สัส ไอ้เลว
กูไม่ลงลอนดอนกูจะยื้อเวลา
หาทางไปถ่วงเวลา
ซันนี่
ยื้อเวลาให้แพ้ยื้อเวลาให้แพ้
นะเฮ้ย
เดี๋ยวรอกูกลับเข้าไปได้ก่อนเถอะ กูเอามาเอาคืนหมดเลย
เพิ่มหรือว่าตัวที่มึงสุ่มเมื่อ
นะ
8 เปอร์เค
กี้ที่มึงถอนเมื่อกี้แม่งได้โคตรดีอ่ะ
ลงทุนเมือง
อะไรวะยังต่อเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้
อ๋อ ที่จริงชนะไปแล้วเนี่ยถ้ากูลงลอนดอน
ชูนิ้วกลางใส่คนหน่อยเด้
โอ้โห เฟล
เพิ่ม เพิ่มลงบาหลีทีเดียวชนะเลย
อะ กูลงหายกูหลุดอยู่เนี่ย
เนี่ยมึงไปตกไทเปน่ะ
เฮ้ยสัตว์
ไปไหนดี
เสียตังค์
ไทเป ไอ้เหี้ย้
โอ ยหลุดทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ย MagNum ไอ้สัตว์เอาเมือง
<laughs> รอดแล้วเนาะ
มันก็ยังมีหลายจุดอะ
รวยครับผมรวยฮะผมรวยฮะผมรวยผมรวย
แม่งยังเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ป่านเนี้ย
no
เย้ใครจัด World Cup วะ ใครจัด World Cup วะ
รู้เปล่า กูจะจัดไหนดี
เครียดเครียด
จัดตรงนี้นี่แหละมันไส้
ไม่ World Cup ค่ะ
ดูดิเท่าไหร่ 23M ใครจบนี่จะตาย
โอ้น้อยๆว่ะ90 เองยังฝ่ามาแล้วเลย
ใครตรงนี้ตายนะ
เป็นการ live stream ที่กวนตีนที่สุดเท่าที่เคยทำมานะครับ และ stream ผ่านไอ้เหี้ย
เตรียมตัวตายได้เลย
ร้องไห้
ทุกคนฮ่าฮ่าหน่อยดิหัวล้อที
ไหนบาหลีบาหลี
หัวล้อหัวล้อหัวล้อ
กล้องมันไม่ยอมโฟกัสให้อะ
เลือกเมืองไปแล้ว
ไอ้เหี้ยใครส่งไลน์คุกไลน์เกมอะ
ไอ้เหี้ยเปิดเลย ไอ้เหี้ยแล้วทำไมกูไม่ลงลอนดอนวะ
ฉันก็ยังชื่นใจ
ตึง
โอ้โห สมองเนาะ
ชิบหายแล้วนะครับณจุดนี้นะครับพวกเราจะ
ทำไมกูไม่ลงลอนดอน
ห้านั่นไงครับมาติดอยู่ที่เนี่ย
จนกันครบเซตแล้วนะครับ
โดนโน่ตั้งหมดแล้ว นั่นมาโวครับเลยหมันไส้มาก โอ้โห 22M เรียบฮะเรียบ
<laughs>
อ้อ
<laughs>
กูล่มจมแล้ว
เยอะชนะแล้วชนะเว้ย
โอ้โห โคตรง่ายเลยเนาะ จบแล้วแหละ
โอ้เสียคะแนนคูณสองมึงไม่มี
Triple Victory
กูไม่มีคะแนนเว้ยกูไม่มีคะแนนพวกมึงหักกูเล่น
ป้องกันอันดับกูซื้อเลย
มึงจะซื้อเพื่ออะไรป้องกัน
ไอ้เหี้ยเงินหมดอ่ะเฮ้ยไปเล่นแบบโหมดอื่นได้ป่ะไปโหมดอื่นไปโหมดอื่น
ชื่อเสียงหายเลย
โหมดนี้แหละ
เอา เวิร์ดค้ากูต้องเสียตังค์
เออมันต้องเสีย
economy ดีกว่าได้
เอ้ย economy
normal เดียวเดียวเดียว เดียวตัวต่อตัวดีไหมหนึ่งหนึ่ง
มากดชวนมา
หนึ่งราย เพิ่มออฟไลน์เหรอ เพิ่มออฟไลน์เหรอ
มันโหลดมันโหลด
เรียกฟิปโปมาเล่นดีกว่า อยากเล่นเหลือเกิน
เอาโลโก้ผู้สนับสนุนเกมใจดีนี้มาก่อนนะครับ นี่Fullscreen นะครับ YouTube Partner ของ Channel เรานะครับ
ได้ตังค์กี่เหรียญ
แป๊บหนึ่ง
ที่แล้ว MagNum ก็ได้เงินเยอะมากเลยครับ
YouTube Fullscreen แล้วก็ตา 720p นะครับ
เอา
เพราะว่าเป็นการ live stream โดยไม่มีการตัดต่อนะครับ เน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ สามารถดูย้อนหลังได้ที่นะครับ
สโลแกนเหมือนพี่โน้ตเลย
ที่ไหนวะ
อยู่พาน
ไปเล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วเกมเศรษฐี
youtube.com/wwngmm นะครับ
Minecraft ก่อนดีกว่าแป๊บ
แล้วเดี๋ยวกูไปเล่นเองคนเดียวก็ได้ ใจร้ายมากไอ้พวกเหี้ย
กูเล่นด้วย
อะไรวะ เออกูเล่นด้วย
ปิด live stream ก่อนเถอะเดี๋ยวจะมีอะไรจะพูด
ไม่ยอม
เอาฟิปโป้มาด้วยไหม
เกินกูปิดลำโพง
เรียกฟิปโป้มาเล่นไหม
Sound muted. Sound resumed.
เอา MagNum ออกไป MagNum กาก
ใจร้ายว่ะ
เปลี่ยนระบบ free item ได้เดี๋ยวมาดูในเซิร์ฟว่าจะดีไหม
แต่กูโหดสุดแล้วจริงๆอันนี้พูดเลย
เยสเมื่อกี้กูที่หนึ่งไว้เส
เรียกฟิปถามดีว่าจะเล่นไหม
กูที่หนึ่งควาย
อืม
ใครก็ได้ไปถามฟิปหน่อยเดียวจะเล่นไหม
เป็นการ live stream ที่เหี้ยมากนะครับวันนี้
ชวนไอ้สัตว์ชวน
ชวนใคร มาเลยน้อง เดี๋ยวนะออกก่อนแป๊บ
เล่นเกมเศรษฐีต่อเหอะสักด่านสักด่าน
User left your channel.
แย่ว่ะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ <laughs> บ๊ายบายครับ
User joined your channel.
แค่นี้นะ จบแค่นี้เหรอ
อีฟิปเพิ่งเล่นจบ
ง่ายปะล่ะ
โอ้
เดี๋ยวขอปิดคลิปแป๊บหนึ่งนะ อยู่ไหนอ่ะ นี่แหละ
ไอ้วอนนิ่งเล่นด้วย วอนนิ่งเล่นเศรษฐีกัน วอนเล่นเศรษฐีกัน
รีมิกใหม่นะครับ แป๊บหนึ่งขอจบคลิปก่อน
มา แม็กนัม เชิญแม่งเลย1 2 3ลายอะ จัดไปน้อง